ทุกคนค่ะวันนี้แอดอดใจไม่ได้เลยจริงๆที่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องที่แบบในไลฟ์สดพี่ Mark ไม่พูดถึงน้อง Bambam เลย หลายคนเป็นกังวลนะคะเหมือนกับแอดแอดก็เหมือนกันที่เป็นกังวลใจแต่ว่ามานั่งวิเคราะห์มานั่งดูไลฟ์ ในไลฟ์มีหลายคำถามนะคะที่เกี่ยวกับ Bambam แต่ว่าพี่ Mark เลือกที่จะไม่ตอบคำถามนั้นเลยนะคะก็มาวิเคราะห์ดูว่าเกิดจากสาเหตุอะไร หลายคนก็คงสงสัยเหมือนแอดใช่ไหมคะแต่ว่าแอดมาวิเคราะห์ดูแล้ววิเคราะห์เข้าข้างตัวเองนะคะว่า คำถามที่เกี่ยวกับ Bambam พี่ Mark จะเลือกไม่พูดและไม่พูดถึงเลย น่าจะเกิดจากสาเหตุที่แบบคงไม่ใช่สาเหตุที่พี่ Mark ไม่คิดถึงน้องเลยอย่างนี้นะคะคงไม่ใช่แน่นอน แต่ทุกคนค่ะรู้ไหมว่าอะไรก็ตามที่ที่ทำให้เราอ่อนไหว อะไรก็ตามที่ทำให้เราแบบรู้สึก เปราะบาง บางอย่างที่เรารักและคิดถึงมากๆแต่เราแบบเราพูดถึงไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยก็คือ พี่ Mark ของเราน่าจะเลี่ยงเลี่ยงในการพูดถึงสิ่งที่ทำให้ตัวเองอ่อนไหว คงคงจะเป็นสาเหตุนี้มากกว่า ที่จะลืมน้องแล้วทุกคนค่ะแค่สามวันนะคะ พี่ Mark ของเรา คงเลือกที่จะไม่พูดถึงน้องเพราะว่าเลี่ยงที่จะไม่ให้แบบ ทุกคนเคยเป็นไหมคะเวลาเราพูดถึงบางอย่างที่เราแบบคิดถึงมากๆอะไรอย่างนี้น้ำตาเรามันจะไหลเอ่อออกมาอย่างนี้ค่ะแอดเคยเป็นบ่อย ซึ่งแอดเข้าใจพี่ Mark นะคะว่าสาเหตุที่พี่ Mark ไม่พูดถึงน้องเลยคงน่าจะมาจากสาเหตุนี้ วิเคราะห์ดูเมื่อวานนี้แอดดูไลฟ์ของพี่ Mark สองถึงสามรอบนะคะ เอ๊ะแอดตกหล่นตรงไหนหรือเปล่าไม่ได้ยินหรือเปล่าที่พี่ Mark พูดแต่ก็คือฟังสองสามรอบนะคะไม่มีเลยไม่มีที่จะพูดถึงน้อง Bambam เลยซึ่งปกตินะคะที่เกาหลีถ้าพี่ Mark ไลฟ์สดนะคะจะมีคำถามเกี่ยวกับ Bambam พี่ Mark จะตอบทันทีนะคะจะพูดถึง Bambam ตลอดเลยถ้ามีคำถามนะคะ แต่ในรอบนี้คือเลี่ยงเลยเลี่ยงที่จะไม่พูด คงจะหลีกเลี่ยงการแบบพูดแล้วทำให้น้ำตามันคลอขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะแอดคิดว่าพวกเรา จงอย่าวิตกกังวลเหมือนแอดนะคะแอดนี้วิตกกังวลมากนะคะทำไมทำไมไม่พูดถึงน้องเลยน้องอุตส่าห์โพสต์ทวิตนะคะแบบ คิดถึงพี่ถ้าเป็นเรานะคะก็คงฟูมฟายไปแล้วนะคะแอดคิดว่าอีกไม่นานเกินรอค่ะทุกคนเขาทั้งเจ็ดคนจะต้องกลับมาเจอกันอีกแน่นอนและความสุขทั้งหมดทั้งมวลจะเอ่อล้นขึ้นมาท่วมท้นกลบเกลื่อนสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ในวันนี้นะคะ